กิดมาใช่ไหม <laughs> ก็เป็นแบบการ์ตูนแล้วร้อยกว่าตอนแล้วใช่ไหม
สามลอน ซีรีเว้ย
ไอ้เหี้ยกูเกิดมากูรู้จักโดเรมอนเลย
เอ้ยไม่แต่ก่อนกูไปดูอันนี้อยู่
ไอ้เหี้ยนี่ คือแบบเด็กๆกูดูโดเรมอนอะไอ้เหี้ย
กูไปดูเบเบกัน
ดูก่อนกินข้าวอ่ะ
อืมกูบอกเลยอะ
ดูตอนกินข้าวโคตรฟินไอ้เหี้ยณปัจจุบันก็มีดูบ้าง
เอ้ยกูไปดูเบเบกันอยู่
ดูชิซุกะอาบน้ำแล้วฟินใช่ไหม
ก็เหี้ยแหละ
เออ
เฮ้ยแล้วเสื้อฟินฟ็อกเขาออกเสื้อมาใหม่เว้ยสวยดีนะ
สั่งเลยสั่งเลย
ใช่ใช่ใช่สวยเพื่อนสวยสวย
รอแปดร้อยเนี่ยนะ
เออ
ใช่ใช่
เออพระองค์กี่บาท
เดี๋ยว
เออเหี้ยเสื้อแปดร้อยซื้อนี่ได้
มึงอย่ามาเปรียบเทียบอย่างนี้มันไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวมูวี่รถไฟ
มันเป็นความชอบมึงเข้าใจปะ
โอ้โห
คือคือพระเนี่ยซื้อมาแล้วมันยังขายได้ไงมึงนึกออกปะ
ไอ้เหี้ยนั่นเป็น
อ่ะ
ตุ๊กตาไปเลย
แล้วแล้วเสื้อ
เดี๋ยวเพื่อน
มันไม่เหมือนกัน
มันขายไม่ได้เหรอ
พระขายไม่ได้เพื่อนพระต้องเช่า
ใครมันขายยากใครจะซื้อนอกจากกูเอามาใส่เอง
เออ ก่อนเลยตอนเด็ก
ชิบหายละ
มันมีคุณค่าทางจิตใจมึงไม่รู้เหรอพี่หมาย
เนมเพื่อนมันจะขายพระว่ะ
เขาอ่ะ เขาว่าเช่าพระ
อืมเอาเอาเอาแล้วแต่มึงแล้วกันทั้งนั้นนะมึงก็ซื้อดิ
เออ
รู้ได้ว่าเออเป็นการ
มึงก็ซื้อสิมึงพูดให้กูฟังอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยบอกเหี้ยอะไรกูอ่ะกูบอกสวยเฉยๆแค่นั้นแหละ
บ้า
เอออ่า
เขาบอกขอการขาย
มึงการตลาดปะเนี่ยมึงสปอนเซอร์มึงปะเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อืมสปอนเซอร์กูสปอนเซอร์กูเนี่ยให้เหยื่อมาทดลองอยู่เนี่ย
ยุจัง น่า
เว้ย
ดีว่ะกูอยากเป็นสปอนเซอร์
ขายพระ
ที่ใหม่ให้มีเหยื่อทดลองเลย
Excellent work.
เป็นเอ็มร้อยได้ไหม
โคโยตี้ก็ได้
อืม
เพื่อนให้เพื่อนจบเหรอ
อืม
ให้เพื่อนโดดเลยอุ้ยเหยียดโดด
เป็นเหี้ยนะ
โอเคจัดไป
ไม่เกมไม่เกมไม่เกมไม่เอาไม่เอา
เนาะ
ไม่หาไม่เกมไม่เกม
เฮ้ย
ตีเลยสัตว์
O W O ปับ O W O
ว่า
ห่วย
Excellent work.
อย่าเมียงมาโอบีโออี
ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึง
Help!
แต่มันครับไม่ถึงพื้น
เฮ้ยเพื่อนให้ไปช่วยแล้วว่ะแป๊บนึงครับเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย
ถึงไม่ถึงพื้นเลย ถึงไม่ถึงพื้นเลย
อี อีอี อีอีเฉยเลยกู
เพื่อนอีอีมาครับเพื่อน
แม่งเหี้ยไอ้เนี่ย
อีอี มีมีคนไม่ใช่สัตว์ไปตีหนึ่ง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 เบอร์สี่
เฮ้ยอะไรเขียวๆอ่ะ
โอ้โห
ใครวะเบอร์สี่ใครวะแตก
ไม่ยังไม่มี
โอ้โห
กันตีหนึ่งระวังระวัง
ยิงกันแล้วครับยิงกันแล้ว
Marked a location.
จังหวะนี้
นี่เป็นไงวะ บ้านใครมีตู่จีนป่ะ
เมื่อไหร่กูจะได้วะ
จุดประทัดเล่นใช่ไหม
ได้อะไรวะ
เออ งงจริง
สวย เนี่ยขับรถเหรอไปเลยเนมยาวๆเลยตรงมันมีคนหนีหนีไปเลยหนีไปก่อนหนีไปก่อน
มึงมาไปกับกูก่อนพี่
กูอยู่ฝั่งเดียวกับเพื่อนมาหากูดีข้างนั้นน่ะ
ได้ยังขอแววแป๊บ
เออ กูอยู่ฝั่งเดียวกับเพื่อนกูบอกแค่นี้เลย
ดับเบิลเบลด
เอ็มมึงเคยป่าวะ
ตรงมึงกูเห็นสองตัว
เลยอะไร
เคยปะ
เป็นคนแล้วไม่เป็นที่เหลือไม่รู้
เฮ้ยคนยิงกู
ไม่รู้
ไปยิงวะเฮียเอ้ย
ยิงทำยิงทำเหี้ยอะไรสัตว์ว่าไงหน้าเหี้ย
อ้าวด่ากูเฉยเลย
อย่าเมด่ามึง
ทำไมอ่ะ
มันด่าคนอื่น มึงจะร้องกูทำไมอ่ะพี่ให้เหี้ย
กระสุนกูเยอะมึงไม่เข้าใจหรอกไอ้เฮีย
อย่างน้อยกูก็เจอปืนแล้ววะ
ยิงมาแล้วครับยิงมาแล้ว ไม่โดนไม่โดน
ใครยิงวะ
โดนงดกูเนี่ยไอ้สัตว์
ฝั่งนู้นเหรอ
อืม
กูกินคนให้มึงนะเมื่อกี้คนวิ่งอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงไปอ่ะกูได้แล้วพี่
เอามาดิมาดิ
กูเองอะไม่ต้องสงสัย
นี่เลย
ไอ้สัส
กูเองอะ ไม่ต้องแบบตกใจมากมาย
พึ่งป้อมปืนข้างหลังนี่
เอ็มเอ็มเอ็มฝั่งนู้น
Marked a location.
อ้าวกูขับไม่ได้เหรอ
อ๋อ อะไร
อ้าวกูชี้ผิดไอ้สัตว์นู่นนู่นฝั่งนู้น
อ้าวมีคนมีคนไปไปเข้าก่อน
เออ
เห็นปะมันมีประกายไฟขึ้นมาเห็นปะ เห็นปะมันมีประกายไฟขึ้นมาเห็นปะ
เอ อมินหัว ที่เหี้ย ขึ้นแพงปืนขึ้น
มอไซค์มอ
ขึ้นแพง
เฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา
ไซค์จริง
พวกเราเนี่ย
ไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกอื่นไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเราไม่ดูแค่
ไปเดี๋ยวมึงเอาปืน
สกาย ไม่นะ
ร้อย
เห็นปะ หูกูดีกูบอกแล้ว
เออเนี่ย เวยแล้ว
Marked a vehicle.
หูดี
ไปพี่อ่ะ
ไงดีครับ
พึ่งป้อมมึงเว้ย
ป้อมอยู่ไหนอะโหเซเว่นนี่
ตามเลย
ได้ครับ
กูไม่หมายถึงป้อมมันกูหมายถึงโง่
ไปไหนดีเอ็มแนนซี่ไหม
มึงขับ เออ
Marked a location.
เอ็มมีรถป่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวไปหาใหม่ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาคันคันใหม่ได้ครับ
เดี๋ยวตามไปบอกเขาเลย
เดี๋ยวตามไปครับพี่
Excellent work.
อ่าโอเคครับ
เนี่ยขับรถกลับมาหากูก่อนเอารถไปให้เพื่อนก่อน เอาเมื่อเอามึงขับไปให้เพื่อนเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคันนี้แหละ
ใครป่วยวะ
อะไรอะ
พี่เขาบอกเยี่ยม
สักพักมึงก็คงจะป่วย
เฮ้ยมีรถมา เอ็มมีรถมารับ เอ็มเร็วพี่เขาขับรถมาให้ว่ะขอบคุณครับพี่
หากระสุนก่อนได้ไหม
เอาได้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 
เออพี่อามพี่อาม
กระสุนไม่มีเลย
มันจีจีพี่
ไม่มีกระสุน
อืม
หาดิ
หาอยู่
หาให้เก่งเหมือนผู้หญิงอะ อยากเจอปืนดีๆ
ไปไปมามาไอ้ไอ้เหี้ยมันเริ่มกวนตีนแล้วมึง
ใครวะ ใครวะ
ก็ยิงใส่เราอะไม่ใช่เพื่อนด้วยเพื่อนไม่มีปืน อาร์ พี จี สักคน
ไอเอ็มไอเฮีย
เหี้ย
ยิงเฮีย
เออ
มีเหรอมีเหรอ
ยิงอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
ประตูห้อง
กูตกใจ
ตกใจตกใจเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคไอไอประตู
เอ้า
ไป
ห้อง ประตูโก้ปะ
เอาแม่ง ไป
กูช่วยปะ
ยิงไงวะ
เบา
เนี่ยเห็นไหมมันหยุดยิงได้เฮียไม่เหมือนมึงใช่ เบาๆได้ ดีปะ
คนมาคนมา
เฮ้ยแตกวะวะ
ไหนอะ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเอ็มกูเอากูเอา
รีบไปรีบไป
เฮ้ยปืนนี้พอดีเลย
ได้ได้ได้
รีบไปฐานฐานเก็บยังฐานเก็บยังฐานเก็บยัง
เอ็ม
เดี๋ยวให้จากนั้น
เอ้ย ฐานยังฐานฐานยังไม่มาฐานยังไม่มา
อะไร
รู้ว่าเก็บแล้ว
แย่ง
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เฮ้ยเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถรถน้ำมันหมดดีนะมีคันนี้ให้
เรียกกูทำ
แย่งกู
เอาข้างใน
เอาเดียวดิ
ได้แล้ว
ยิงกูดิ
ไปไปครับ ตั้งปืนผมเอง
เวลา
กูว่าไป regroup ดีไหม
อ๋อไอ้ป้อมไอ้ป้อมปืนอยู่ผมว่าไอ้แม่งใช้ก็ถุงเอเค
คนมา
นะ
ใช่เราสามารถเอาออกมาใส่ปืนได้ด้วยแต่อย่าเอาออกเลยทิ้งไว้รถนั่นแหละ
ได้ได้กูจัดการให้
ไว้ยังอ่ะไม่ใช้อ่ะ
เฮ้ยข้างบนเอ็มมันไปหามึง
เราเราต้องช่วยเพื่อนไหมนะสรุปอ๋อไม่ต้องโอเค
รีบไปก่อน
กูเก็บให้แล้วเพื่อน
เสียงปืนคุ้น
ใช่ใช่ใช่ปืนนั้นแหละ เอ็ม เจ็ดหกสองอ่ะ
เอากระสุน เอาคุณคนเขียวไป
เอามาเอามาปืนอะไรก็ปืนเขียวมึงใช้ปืนอะไร
ทิ้ง กูทิ้งกระสุนเขียวนะเนี่ย
ไม่อ๋อโอเคโอเค
เอ็มสองสี่ วะ
Form up on me.
ไม่ใช้
ปืนนี้อีกแล้ว ไปเพื่อนเพื่อนตามแล้วไปเร็วเร็วเร็ว
เขาบอกให้เก็บเพชรก่อนเลยแบบเวลาเพชรมาอย่าเพิ่งกดเลยเออมันจะระบบมันจะรู้ว่าเราว่าไม่ดี
รถรถรถอยู่นี่รถอยู่นี่ โอ้
Marked a location.
ไม่ได้ไปก่อน
ไป
Help!
จบตานี้เดี๋ยวจะนอนแล้ว
คน
นะก็ตัวแรก <laughs> ตัวตัวหกดาวก็จะให้มา
เฮ้ย
อืมทำไมกูล่ะ
เฮ้ย
เหี้ย
I got supplies.
วัยรุ่นเขาไม่นอนกันหรอก
ไม่เอาพี่ผมใช้ เอ็มสองสี่
กูทำคนทำงาน
เดี๋ยวเอาเออย่าไปในกล่องอ่ะใช้
มึงตกปลาพวกเนี้ย
ดูดีสุดแล้วในกล่องอันนี้อุ้มนะ
เออ นั่นแหละ อาก็แปดมีกระสุนไหมฮะ
อืม
ถ้ามีเอาแต่กระสุนอย่างเดียวได้ไหม ได้กระสุน
ตอบเขาไหมว่ามี
อะไร เล่นยากสุดเลยเหรอจีนอน
ซื้อเอาดิแชล่มจานปืนก็มี
อ๋อ
ตัวอย่างไงไอ้ไอ้ยึดเป็ด
ก็บางยิงก็ไม่ ไม่โดน
เฮ้ยรถคันนี้ลอยน้ำได้ไปเลยมัน
อาวุธตก
มันลอยน้ำได้
เอาสะพาน
เล่นได้เลย
สะพานมีมันจะลงลอยน้ำทำไม
เปลี่ยนมา
มีห้ายี่หก
โอ้ย
อืมฮึ
สะพานอย่างกว้างยังจะขี่ไปชนนะเนาะ
รอบเสร็จ
คุณชอบอ่ะ
พาผมพาผมตัว
คุณชอบอ่ะ
มึงบีบ
คุณ
พี่ว่ะ
แต่หาหอกอะไร
ชอบอ่ะ
อ้าวอ่ะ
คลิปนี้คลิปนี้ลงไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะลง
เก็บใหม่แล้วตลก
เอ็ม
จะไปหาเขานะ
มันสนุกที่อะไรล่ะ
เท่าไหร่ละเก็บหนักเลย
กูขอปืนออโต้เขียวหรือเขียวหรือทองก็ได้กระบอกนึงที่เหลือเอาไปเลย
เอ็ม
กูขอกูขอเอบิวมา
เพิ่งจำเหรอ
เออ
ปลายยิงป้องนี่ปลายยิงป้องจับ ไปหัวกล่อง
เฮ้ย
น้ำมันจะหมดแล้ววะไปเติมน้ำมันหน่อยนะ
หัวกล่องเลย
อืมอืม
Marked a vehicle.
พี่อ้อมขับขับฮ
ตรงนี้มันตามมาด้วย
Marked a
เพื่อนเขา
อพี่
vehicle.
เพื่อนเพื่อนเขาเจอฮอว่ะ
เอาไหนได้
แตก
นะ
นู่นน่ะ
หัวกล่องเลย
แตก
ไกลอยู่นะ
แตกไอ้เหี้ย
อ๋อเขาไปนู่นไง
อืมใบใบ
อืม
ไปฐานไง
ใบ อันดับต้นๆเลยอ่ะ
เป็น เอดับเบิลยู
โอ้โห
อ่ะเฮ้ยกระสับไม่ยั้งมีสับไม่ยั้งเว้ยมาเอา
อ๋อ ตรงบู๊อ่ะมีมีเลือดข้างว่ะ เลือดตก
ไหนอะ
ยางออก
มาเอามาเอากระสุนอาร์พีจี
ตรงบู๊อ่ะ
บูอ่ะเนี่ยบู
เอากระสุน
มันมีคน
วิ่งบู
อาร์พีจีไป
มาด้วย
เอาแจมมาดิ
บู๊แน่
เอาไอ้ฝ่ายไม่มีคุ้งแปด
เฮ้ยเอาเว้ยเลือดมาแล้วว่ะเลือดร้อนแล้วว่ะเอาว่ะ
I got supplies.
เอาว่ะ
พี่อ้อมขอคุ้งแปดอ่ะ
ไม่มีไม่มี
วึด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 
เว้ย
ลงดีลงดี
แล้วแต่ต้อง
กอซ่ากอซ่าเก็บเลยเก็บเลย
อ๋อ
ครับผม
นะ
เอื้อ อยาก
เอ็มมีปืนนี่นี่ด้วยว่ะเอาดิไอ้สี่
เฮ้ยทำไม
เลย
เมตรอะ
ทำไมเล่นตัวจาง
นะ
I got supplies.
สี่เมตรอะ
โอ้โหเอาเลย
อยู่ใช่ไหม
สัตว์ไม่ยั้งอ๋อเล่นเลยเพื่อนเล่นเลย
เอาเรื่องของมึงดิ
โอ้
มา
ด่า
กูขึ้นกูขึ้นปั๊มปืนละมากูยิงเอง
มันไม่มีตัวแบบคู่อยู่คู่กันเลยเหรอวะ
โว้
เป๋า
จีจีพี่โอ้โห
มีเป๋าสองไหมเหรอ
แบบเอาไปตัวเดียวเหมือนแบบอยู่สองตัวไอ้เหี้ย
มึนหัว
ขอเป๋าสองหน่อย
อุ้ย
เหมือนนอนไฟ
เอ็มไปยังอ่ะ
เฮ้ย
เอาไปตัวเดียวไม่แค่สองตัวเฮ้ย
ไปดิ
หาเป๋าก่อน
ไม่หรอก มันแบบเป็นอะไร
มีเป๋าใช้
เหมือนพวกมันหรอกหัวหน้าหน่วยกับลูกน้องเนี่ย ลูกน้องกันสลับกันเล่นได้
โอ้
ไปหาที่อื่นก็ได้
มึนหัวเว้ยไอ้เหี้ยมึนหัวมากเลย
อืม ไปกำลังขึ้นไป
นะไปก่อน
ว่าจะป้อมปืนก่อนไอ้แบบมึนหัว
ไปครับไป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 
เออเอาเขาลงมาเอาเขาลงมาไม่ถึงเลย เอาขึ้นนี่เป็ดปั๊บเอาเขาขึ้น
<laughs>
ไอ้ฝัดเย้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 เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงไอ้ฝัดกองขับเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึง
จะอัน
เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยเย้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 
อืมอืมอืม
ไปท็อปอะไรแล้ววะร้านไปท็อปอะไร
เดี๋ยว อะไรวะไม่เล่นต้องเกมเกมอะไร ตอนอาร์ตอ่ะ
ไปทีม
ตอนอาร์ตเหรอสามเลย
ไปทีมไปทีมไปทีม
ไม่ได้เล่น เล่น
ให้สังเกต
ได้
ให้สังเกตให้สังเกตที่เสาใช่ป่ะ
นอน
เสาทำไม
นะพี่อ่ะ
ชุบใช่ไหม
ไม่ไม่หมายถึงว่าผางอ่ะ
สังเกตที่จุดมันมีมันเกิดสามจุดมันจะเกิดเซเวนี่กัตก้าแล้วก็อะไรนะอีกอันคืออะไรนะแมนชั่นเออ
เออเอาซะเลย
กันกัน
แต่พี่ฝนเขาบอกให้สังเกตที่เสา
เสาไหนอีกอ่ะ
ใช่เสา
แต่เสาเกิดอ่ะนะ
สาวว่า
เออมันมีเสาเกิดอันไหนมันชิดๆ
ปกติ
Marked a vehicle.
กันอันนั้นแหละคือฐาน
อ่า
ให้สังเกตที่เสาไว้
มันจะมีสองมันจะมีสองจุดอ่า
Marked a vehicle.
จาก เก็บโลโด
ฝั่งมีคนเหรอ
อะไรเอ็มมาร์กอะไร
เฮ้ยเนี่ยข้างล่างข้างล่างเห็นเปล่า
ไหนวะ
เนี่ยล่างเนี่ย
อ๋อ มุมยืนคนละมุมเลยพี่เอ๋
อ๋อ เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย เห็นไหมเห็นไหมนั่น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  อุ้ย
โอ้ยฝักย
เกือบตาย
อื
าม
ม
เชี่ยเกือบตาย
เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดเลยค่ะ
เฮ้ย โอ้ยเชี่ยเพื่อน
เรียบร้อย
เดี๋ยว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 ช่วยเพื่อนก่อนเอ็มช่วยเพื่อนก่อน
อืม
เร็ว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 
ตรงไหน
ชุบไว้ชุบชุบไว้ชุบเออรอด
ตึกข้างบน แหละ ไปเลยข้างหน้าเนี่ยวัยรุ่น
ใช่ป่ะ
เก็บไว้เจ๊ไฟฝาไม่เหี้ยเก็บดิ เออ
บนดิมันบนดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วอืมเหี้ยไม่ทันเลย
ไอ้ไปไปอะไรอย่างนี้
แทง
ไม่ได้แล้ววะสู้ไม่ได้แล้วต้องนี่คือ
ไม่อยู่ฝั่งไหน
หมด
บอก
อืม
ในวงมีนะใช่ไหมทานอยู่ไหม
อืม
ในกล่องกูมียาอยู่อะ
โอ้ยทานล้มเหว ฮะ
เอายาในกล่องกูก็ได้
อ้าวมึงนอกกันเนี่ยอ๋อโอเคโอเค
ตาย
รอเออแป๊บนึงแป๊บนึง ไปไปเป็นวิญญาณเร่ร่อนไปก่อน
น็อกอะไรล่ะ
เดี๋ยวทำบุญไปให้แป๊บนึง
น็อกอะไรเลือดแดงขนาดนี้ หมันหมันหมัน
อ๋อหมันในเกม
อืม หมันตรงเนี้ย
แป๊บนึงเดี๋ยว
พี่อ้ามาเอากระสุน
จุดธูปไปแป๊บนึง
อาร์ พีจีไปดิพอป่ะ
พอพอพอ
ใครขับรถวะ
กู
ของเพื่อนไปเด
เบอร์สองชุบแล้ว
ใจไอ้เหี้ย
เออ
เอากลับมาที่เก่าด้วยนะเอาเอาปืนเก่า
กูเอาของในกระเป๋าได้ป่ะไม่ให้ใช่ป่ะ
ก็ได้จะเอาก็เอาอ่ะ
มึงยกหมูอยู่
อืมไม่เอา เออกูเจอปืนนี้ละไม่เอาอะไรละกูโอเคละ
อ๋อ
ชุบยัง
ชบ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 
Marked a location. Marked a location.
มาจูทิช โอเคครับ เดี๋ยวตามไปครับ
Marked a vehicle.
เอา เอาพี่อ้อม
เอ็มอย่าลืมชุบเบอร์สองแล้วนะ
มายิงพี่ยังไง
อืมเห็นแล้ว
บ้านบ้านบ้านเดี๋ยวกูติ๊กไม่ได้
อะไรเขาน็อกจากอะไรอะ
มีคนยิงเนาะ
อ๋อเหรอ
เอาไอ้ฟ้า
อ้าวมึงมึงเพิ่งลงมาไม่ใช่หรือวะ
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย มึงลืมตาดูโลกไม่เท่าไหร่เอง
ตายอีกแล้ว อยู่ฝั่งซ้าย ซ้ายฝั่งซ้าย เรื่องชุบแล้วปล่อยเลย จะได้ก็ดี
เอาไง
ในบ้าน
อะไร
วะ
ในบ้านอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวเหี้ยมึงต้องไปชุบว่ะเสามัน นู่นเลย
ตรงมึงมี buggy อยู่เดมเห็นปะตรงมึงอ่ะมี buggy อยู่ขับไปเสาดิ
อ่าอ่าอย่าเพิ่ง
แต่เก็บบัตร
ขับไปเสาดิขับไป
อย่าเพิ่งขับเอา
แต่ได้บัตรมาแล้วล่ะ
เสาดิ
ทางขวาเบอร์สี่ทางขวา
แต่ว่าเสายังถ้าใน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 วงอะถือเสายังเยอะอยู่
อืม
ปล่อยมัน
มั้งมันอยู่ขอบขอบหมดแล้วอะ
กำลังวอร์มเสียงเออ สัตว์
อย่าเพิ่งไปชุบฮะ
วอร์มเสียง
ไปเดียวฮะ
เบอร์หนึ่งมองทางขวาลงมองขวาทางขวา
กูวิ่งอะดิกูไม่มีรถแล้วกูแตก
อะไรนะ
ระวังทางขวา
เฮ้ย
มันยิงพี่จากไหน
มาแล้วต้องมา
ติ๊กไม่ได้
เป็นไม่ได้แม่งไปไปก่อนเลย
อาลีธรรมดา
อย่าป้าไปอย่าไปเนี่ย
ต้องมาเดี๋ยวนี้ไว้เดม
ดูเลส
ได้
บ้านอยู่
เฮ้ย
Marked a location.
ครับพี่
เอาไม้กูถูไม้มาเฮ้ย ได้ เย้ ลงทุนสุดท้ายเลย
ได้เวลานอนอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงดิ รีบไปไหนวะ เตียงมันไม่หายไปไหนหรอก
กูนอนเสื่อ
ตอนเนี้ยลบก่อนเข้าใจเปล่า ลบก่อน
อย่างแค่นี้ไม่ได้อะไรเลย
เอ้าเดี๋ยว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 
ไอ้
เออมาขึ้นคันนี้วะ
ครั้งนี้ไอ้
ครั้งนี้ไอ้ครั้งนี้มันไปได้สี่คน
ครั้งนี้มันไปได้สี่คน จะเอาเพื่อนคนไปด้วย
จะเอาเพื่อนคนไปด้วย
อ๋อ โอเคครับไม่ไม่ไม่ใช่เมื่อกี้ผมกด F แล้วมันไปขึ้นบัจจี้ไง
อ๋อเห็นแล้วไม่เป็นไรครับ
อ๋อเห็นแล้วไม่เป็นไรครับ
เจอเจอบอยอ
เจอ
ครับผม
ยู่
เจอบอยอยู่
อืม อืม
อยู่ๆไปขึ้นบัจจี้เฉยเลย
เป็นไรอ่ะ
ใครเป็นไร
อืม
ใครเป็นไรวะ
อ้าว
ป่วยไหมเนี่ย
นี่โอ้โห ปืนอ่ะ
ทำไมอะ
ปิ้ว
ลงมาตายดีกว่าสิ ก็เหี้ยเลย
แต่ครับผม
มึงจะตายไหมเนี่ย
อืม
อะไรแตก อลิส อ่าไอ้สัตว์ อลิสไหนวะเฮียเฮ้ย เออ
อันนี้นะ
I got supplies.
ตาม นี่นี่เดี๋ยวกูตามเบอร์สองอ่ะ
อลิสเซียเอ้ย โอเค
พี่อ้อม
ว่ามีรถมาเหรอหรือไง
มันอยู่ฝั่งนี้ไหนว่าคนหรือว่างว่างรถบอกว่า
เทค เทค อีกไงก็ได้
ติ๊กให้
มาร์คสีเขียว
มาให้
โอ้โห ดูไม่ได้ กูอยู่กูอยู่ล่างมึงอีกนะอย่าลืมดูไม่ได้
โอเคเป็นฟากรถ
สร้างรถกูว่าเปล่าไม่คิดรถรถกูอะบักกี้กับฮอแตก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนอยากคนอยาก
โอเค
Marked a location.
มาร์กอะไร อ่ะ
I got supplies.
อืม
กูว่าไปกับพวกพี่เขาดีกว่ากูรู้สึกปลอดภัย
ได้ปืนยังวะ
เอ็ม
โอ้ได้แล้ว
อืม
ได้ยินเสียงกูอ่ะ
เอ้ยได้ได้แล้ว
ใครยิง อาร์พี
ได้ยิน
โอเค
จีมาพี่เมื่อกี้
เปล่าไม่มีไม่มี
ยังมีสติอยู่นะโอเคไม่ใช่แบบเปิดนี่นะโอเคโอเค
ให้ยูกิโอ เอ้ย เอ้ย ตบไล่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  สองตัวสองตัวสองตัว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูนะกูให้สองตัว
หมายถึงสองตัวอีดิท
เทสยึดบ้านว่ะโคตรเท่
ตัวอื่น
สองตัวนอกอื่น ไอ้เหี้ย
แล้ววงมาทางนี้ด้วย
เฮ้ยระเบิดอุ้ยแตกสี่คนเลยแตกไหนไม่รู้อ้าว
เอาจับเอง
เฮ้ย
มึงว่าตรงนั้นจะมีคนปะ
Marked a location.
ไม่น่ารอด
มึงว่ามีไหม
ดิสตอร์
หมี
<laughs> เจ็ดเจ็ดเจ็ดลิงลิงนะ ได้เหรอวะ
มันต้องมีอยู่แล้วคนอ่ะ
ยัง
<laughs>
โอ้ยไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ไปไหนอีกอะไปไหนกันอะไปไหนกันอะ
กระตุกนะกระตุกนะรถมารถมารถ
เออ
นั่นน่ะมาจริงด้วยมีคนมาจริง
จิ๊บมา รถจิ๊บมา
ให้
บ้านหลังนั้นนะเอ็มกลับมาก่อนกลับมาก่อน
จะซุปเปอร์
ฟังไหน
จิ๊บบ้านเพื่อนติ๊กอะ
หลบอยู่หลบอยู่
เนี่ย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 ไปแล้วน่ะ
Marked a location. On my way.
ตัวตู้ปีไม่ได้เลยเหรอวะ
ในบ้านเหรอ
Enemies ahead.
ยัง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 มันเป็นรถรถกลับมาเฉย
นั่นแหละครับนั่นแหละครับเอ็มกลับมาก่อนเอ็มกลับมาก่อน
ไม่เอา
เฮ้ยเนี่ยเราสี่ทุ่ม
เอาแยะ
เราสี่ทุ่ม
ลุกไปมันก็ยิงอ่ะดิ
เฮ้ย
พี่อ้อมขึ้นชั้นสองกับผมหน่อย
นี่ค่อยๆคลานเข้ามา
มีแค่คูณสองนะบอกก่อน
เฮ้ยไม่ตี
อุ้ยมึงมีคูหกอยู่
มันมีรถไปคันหนึ่ง
คูณสองหกพ่อมึงดิ
ห้านาทีมันโดนเสร็จ
เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปลงเดี๋ยวรู้เลย
มึงมีปืนหรือยังน่ะ
มีปืนอ่ะ
Marked a location.
ในบ้านของตัว
ถึงตัวเดียวโอเคสองก็สองทราบ
เอ็มเข้ามาก่อนเออโอเค
ไม่วัดสุด
ยังไงยิงแล้ววะ
เก็บปืน
อะไรข้างข้างบ้านเลย
คนอ๋อนี่ไงข้างบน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 
ไอ้เหี้ย
ข้างบนเลยข้างบนเลยข้างบนเลยนี่เห็นละ
สะดุดรัก
โอ้
สะดุดรักกระชาก
สัตว์ไม่ออก
อุ้ย หูมาเป็นลูกเลย
เฮ้ย
ตุก
มึงดูเรื่องอะไรเนี่ย
ตั้งใจ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยสะดุดเนี่ย หันไปมองเขาปุ๊บล้มเลย
เอาเฮียถึงเลยเว้ยไอ้ปืนนะ
เหี้ย
ไปเป็นฝนดาวตก มาดิมาดิ
บังคับจะไปเลย
มาดิ
คนเหี้ยอะไรมึง
มาดิ อื้อหือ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 
คือเบิ่มอะนะ เรือนะบ่มบ่มเลยนะ
โอ้
ดีดีเราเราขอท่าตาม
อื้อหือ
ว่างเนาะ
มันใช้ยังไงอ่ะเนม
เหี้ยเปลืองชิบหายเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเปลือง
เอาไง
เปลือง
ว่ะ
ขึ้นมาดิ
ลงมา
ไอ้เนี่ยใช้ไงอ่ะ
แต่มันถึงนะเว้ย
วะ
มันถึงไง
วงก็มาอีก
กดกด
ไอ้
กด
กดอะไรใช้
กด
แข่งกัน
กดเลยก็กดใช้อย่างนั้นแหละกดเลย
ไงไปไหนดี
อ่ะ
เฮ้ยมัน
มึงขึ้นไปที่หอยัง
ที่เบอร์สองครับมันคืออะไรอ่ะ
เอออ่าแล้วสัตว์
เออ
อ๋อ
ลงมาค่ะ
ไอ้นั่นเหรอ
นั่นแหละแล้วยิงจรวดเลย
ปะ
เออใช้กูใช้ไม่เป็น
โดรนโดรน
ยิงให้เจ็บตายให้แล้วอ่ะ
อ๋อโอเค เห็นเป็นคอมไงก็เลยงงว่า คืออะไร
Firing sounds detected.
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ แกตายอยู่ในบ้านนั่นน่ะ
อยู่ได้ มันก็ไม่ตายมันจมในบ้าน
อยู่ได้ก็อยู่ไป เฮ้ยกูเห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันออกไงวะอ๋อ
น็อกไหม
กูเห็นแล้ว
ไม่น็อก
ไม่งอมันบอกมาออกมั่งเอง
เราวิ่งไหมวงก็มาเนี่ย
วิ่งไง
อะไรเหรอ
ผมต้องวิ่งอ่ะมันมาขนาดนี้แล้ว
มีฮอมาด้วย
พอไหม
อะไร
ต้องไปก่อนว่ะพี่ฮอมา
ครับ
โดดโดดโดดแล้ว
ต้องไปอ่ะ
เฮ้ย มันพวกเดียวกันปะวะ
สองนาที
เอาโดนฮอแล้วน่ะ
ไม่
โดนฮอแล้วน่ะ
ยิงซ้ำยิงซ้ำไม่มีนะ
น่าจะคนละพวกมั้ง
ไม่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 กูเข้าวงก่อนเดี๋ยวแตกเดี๋ยวกูแตก
มีฮอมาด้วยเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว
ฮอบนหัว ยิงฮอเหรอเนี่ย ยิงฮอเหรอ
มีรถมาอีก เอ็มรถมาทางมึงวะ
ช่วยเพื่อนก่อน
ดูเชี่ยช่วยกูก่อนไหมล่ะ
อุ้ยเรียบร้อย
ไหนวะ
น็อกเลย
นี่
เอ็มมียาปะ
มีเป็นแผ่น
อุ้ยเฮีย
พ่อมึงอย่างนะยิงเหรอไอ้สัตว์
เมื่อกี้ชุบเสร็จอยู่แล้ว
เออ ดีจังเลย
เอื้อ
ไอ้สัตว์
ไปไปตรงนี้มา
อืม
ไอ้เหี้ย
เอื้อ
เออ ว่า
เรียบร้อย
ปล่อยเลยแม่งเสียเชิงนะพี่
เฮ้ยช่วยอะไรไม่ได้
ไปจากที่เรามี
ทุบแม่งทุบแม่งเลยไอ้เหี้ย
ร้อย อ๋อ
แม่งตัวเดียวโคตรปวดเลยตัวเนี้ย
เอาไหม เอาไหม
เอา แล้วกับนั้นกูอะ
อืมเอ็ม วี พี ด้วยไง
เอ้ย
สาม